มีช่วงหนึ่งเด้บาดนี่ พอพญานี่ จักว่าเป็นโรคอีหยังบาดนี่ บ่อยากข้าวอยากน้ำอืม บ่อยากกินหยังเอาซะเลยวันต่อไป แต่ละมื้อนี่ก็โอ้ย สนมเสนานางกำนันก็อุกอังเอาเอาอังมาโนอยู่แล้วบาดนี่ หาหยังไปให้กินกะบ่อยาก แนวกินได้แซ่บๆกะบ่กินหูเอามาหยังนี่ เดี๋ยวเบิ่งได้เหรอบ่แม่แนวเป็นตาอยากอุบาทอุพอโลซั่น หามาเข้าไปก็ย่างห้นหน้าห้นหลังอยู่เออส่วนผ้าเพิ่นก็สี่แกแดอยู่ผู้ใดผู้นุ่งให้เออ นางสนมก็อุกแล้วบาดนี้เฮ้ย บ่อยากดอกสูเอ้ยแนวกินเป็นจังซี่ว่าซั่น ผู้โลเฮ็ดก็เบิดความเว้า เนาะว่าซั่น สิกินจังใดล่ะเนาะมันบ่อยากว่าซั่น นั่งเบิ่งแนวกินนั่นแล้วทอดทะเนิงอย่างนี้อุ้ยห่าเอ้ยว่าซั่นเฮ้ยหมอนอีหยังมามึนใส่นางสนมว่าซั่น เฮ้ย ผู้รู้หินกับหัวนางสนมกับพ่อนางสนมมาดิฮะหัวอีหยังอยู่นี่ว่าซั่น เฮ้ยมาเบิ่งกันน่ะแนวกินนี่ซั่นเออบ่มีแนวเป็นตาดอกไปดิว่าซั่น โอ้ลาบงัวผู้ใดขาหน่อยนี่ว่าซั่นผู้ใดก็อยากกินเด้ขาหน่อยว่าซั่น โอ้ยลาบหยังก็บ่อยากดอกว่าซั่นอืม ผักกระเดาก็มีเด้ขาหน่อยนี่ผักกระเดาหน้ายายต้อยตัวนี้ว่าซั่น โอ้ใส่กันน่ะว่าซั่น นี่บอกว่าแซ่บๆว่าซั่น <laughs> โยนลงตะลากเสยผู้โลเฮ็ดก็โอ้ย บ่ลองกินเบิ่งบ่ออมน้องนี่ขาหน่อยว่าซั่นบ่อยากจักหน่อยบ่ซั่น โอ้ย ตาสิน้องสิพี่ตัวเอานี้เอานี้เอานี้ว่าซั่นพ่อย่าก็เลย นางสนมก็โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งหน้ากันนะบ่คือโอ้ยปลาเก็บเมียนว่าซั่น อ้วนบัดนี้ละเฮาว่าซั่น ยาพอมันบ่กินว่าซั่น ว่าแล้วนางสนมก็เจ็บว่าเขาพญาก็ลูก พูนเดี๋ยวลงทงลงท่าพุ่นแล้ว เพิ่นบ่กินบ่นี่ว่าซั่นป๊าด แต่แซ่บเจ้าภาพซั่นมีแต่แนวแต่แซ่บบ่กินได้จังไดวะว่าซั่นพ่อพญาแม่โอ้ยเดี๋ยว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 ซั่นเฮ้ยแนวกินไปแต่แนวแซ่บๆอืมแนวพอเพิ่นก็บ่กินฮะซั่น ตกลงกันแล้วปรึกษากันต่อบาดนี่อืมจังใดบาดนี่พ่อพญาคันเป็นจังซี่บ่ยังกักกักว่าซั่น ประซุมกันกับเสนาอำมาตย์ ให้ทหารไปตีฆ้องร้องเป่า หาผู้ใดมีความสามารถเฮ็ดให้พญายากินข้าวได้ท่อนตัวบาดนี่ ไปแล้วหาบอกเศร้าบ้านเศร้าเมือง ว่าจังใดแม่ใหญ่ว่าซั่นคันผู้ใดมีความสามารถเฮ็ดให้พญายากินข้าวได้ก็บอกเข้าไปในเมืองเด้อได้วังเด้อว่าซั่น เพิ่นสิมีรางวัลให้ตัวงามเลยละว่าซั่น ว้ายตอนนี้ก็กินข้าวบ่แซ่บอยู่ว่าซั่นแม่ใหญ่อันนี้ก็เลยเฮ้ยว่าซั่น โอ้ว่าซั่น ว่าแล้วทหารก็ย่างตีฆ้องร้องเป่าไปออกบ้านนั่นเข้าบ้านนี่ ไปนำหัวเมืองต่างๆแล้วบาดนี่ หาคนดีคนเก่ง ที่สามารถเฮ็ดให้พญาอยากกินข้าวได้วันต่อไป ไทบ้านนั่นเมืองนี่ก็ได้ยินข่าวก็มาบ่ยากนะจังสีว่าท่าน ก็พากันเดินทางมาแล้วบาดเนี่ย หาแนวอยู่แนวกินมากินอ้างพญาให้พญาน้ำลายไหลอยากน้ำวันต่อไป ในกาละครั้งนั้นเสี่ยงเมียงก็มาน้ำหมูเด้อืม มาอยู่บ่ไอ้แนวกินว่าท่านบ่มีแล้วนี่ละขอดอยู่ทางหลังนี่ละว่าท่านโอ้แปลกเว้ยหมอนี่ว่าท่าน ผู้มีความสามารถทั้งหลายก็ เข้าไปเข้าเฝ้าพญาแล้วบาดนี่หาแนวอยู่แนวกิน อ่ะสร้างบ่แม่นเฮาเนาะแนวกินหลายๆนี่ท่านอืมท่านจะปาก เอาบาดนี่ ผู้แข่งขันกินแนวกินอ้างพญาผู้แรกก็เข้าไปแล้วบาดนี่มันหยังบุบาดนี่โอ้ปิ้งไก่บ้านแค้นคือไดบุมันหยังละนั่นท่านปิ้งไก่พะยะค่ะท่าน โอ้ปิ้งไก่ไงบ่ท่านไก่บ้านเฮานี่ละท่าน โอ้ยผู้รู้เฮ็ดเหลียวเห็น หลงเลียปากแล้วบาดนี่ จัดการกินอ้างท่านตัวเพิ่นนี่ก็เลยพญาละเสยอยู่ท่าน เฮ้ยบ่คิดอยากบ่ขะหน่อยท่าน โอ้ยบ่ อยู่ซื่อๆอยู่ เพิ่นนั่นก็กินอ้างไปเรื่อยๆจนว่าไก่เบิดบาดนี่ ของหวานนี่เขาหน่อยบาดนี่ท่าน เขาละคลองสิงคโปร์ตัวขะหน่อยท่านโอ้อย่าว่าแต่สิงคโปร์ตัวมาเลเซียก็บ่อยากฮู้ฮู้ฮู้บ่คือบ่คือท่านอันนี้เอานี่เอานี่เอานี่ท่านห่วยสร้างว่าแท้เนาะบาดนี่ <laughs> บ่บ่บ่อยากบ่อยาก ห่วยมาบาดนี้ผู้อื่นเข้ามาบาดนี้ท่าน ผู้นี้บ่อยากแล้วเอานี้ปิ้งไก่เจ้าท่าน โอ้ยสร้างว่าเนาะบาดนี้ท่านลงทุนลงปิ้งละร้อยผู้ตัวที่ท่าน แม่นหยังละบาดนี้ผู้นี้ท่านใส่แนวกินเจ้าท่าน ขอเดชะท่านนี่ละขน่อยท่าน แนวกินขน่อยก็ลาบงัวนี่ละท่านว่าแล้วก็ ตีตะมาดใส่ท่านแล้วบาดนี้ ปั้นเขาสมักตูมนี่ต้วยอ่ะคนกกเล็กกกเล็กกกเล็กโห อ่างพญานะ คุยยับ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 แปะโป้ใส่ยัดใส่ปากปั๊บง่าย <laughs> งับเลยพญาก็เอ้ย บ่อยากบ่ขน่อยท่านบ่ว่าท่าน เสยตุยห้วยบ่อยากจักหน่อยบ่ขน่อยท่านบ่ว่าท่านเอานี้เอานี้ว่าท่าน บ่คือวายสร้างว่าแท้ลาบงัวก็บ่อยากท่านเอานี้อีก ผู้ตัวท้ายมือนั่นก็ห้วยคนนี้คือบ่มีหยังละบาดนี้ มาแปลกประหลาดเขาแท้หั่นน่ะว่าท่านให้ละแนวกินท่าน อยู่นี่ละขน่อยท่านเสียงเมียงนี่นี่ ขอดหยังบ่ ไม่หยังละนั่นเฮ้ยท่าน เกียกันหน่อยท่านไหวท่าน สร้างว่าแท้เกียมาจังได๋ล่ะดิท่านก็มีแนวกินกับอยู่แล้วขน่อยท่าน ว่าแล้วเสียงเมียง แก้ขอดประแพ้ออกว่านี่ตั้งแต่บักขามบักขามก็เหี่ยวๆนี่ว้ายแต่แซ่บคักแนวข่อยมักตัวเดียวแต่นั่งขนมก็เลยเสียงเมียงเอาว่าขามจ้ำเกียมายำบาดนี่โอ้บ่รู้เฮ็ดคืนน้ำลายน้ำแล้ว ค่ำแล้วก็ค่ำอีกแล้วบาดนี่พอพญาหลงกลืนน้ำลายน้ำแล้วบาดนี่ ยำหูดพร้อมนี่เสียงเมียงว่าเดี๋ยวเบิ่งหน้าพญาเสยปุโรหิตวายท่านนางสนมมาโทษท่าน เซียงเมียงกินบาดนี่ กินอ้างอยู่หันแล้วพญาอดบ่ได้แล้วบาดนี่วายท่าน เซียงเมียงเดี๋ยวเบิ่งหน้าอยากว่าขน่อยท่านอยากท่านวาย <laughs> ออกมาแนวท่านเฮ้ยได้การเลยขน่อยท่าน นี่นี่ตูดตูดเข้าไปตูดเข้าไปโอ้อยากระบบาดนี่ท่านเอาเอาให้เบิดเลยผู้ค้านี่ท่าน แม่นตัวนี้แม่ท่านให้ดีไปอดได้ท่านอันนี้นี่ว่างนี่ว่างนี่ท่านพญาว่าเว้ยท่านเอาเกียร์มาเอาขามมาท่าน เหี่ยวแน่จักหน่อยเด้อขน่อยท่านเหี่ยวก็สร้างมันเถอะท่าน ว่าแล้วพญาก็ได้บักขามแล้วจุเกียร์กันยำพวดโอ้ยท่านเข็ดแขวท่านว้ายท่าน กินมะขามแล้วบาดนี่ ตอนไว้เลยแล้วเจ้าสีเลยเสียงเมียงท่านอ่ะปุโรหิตกินน้ำกันท่านโอ้ยขอบคุณขน่อยท่าน กินน้ำกันแล้วเอานั่งขนมเอาบ่เนี่ยท่านโอ้มันหน่วยเหี่ยวแต่น้อบาดเนี่ยท่าน พอพญา มาขามมือเดียวว่าพ่อเดี๋ยวใส่สองมือแล้วหน่วยสุดท้ายว้ายปอกเปียกแน่ขน่อยท่านโอ้ลืมตัวแล้วว่าเฮ้ยฝ้าวโพดเว้ยท่าน มาแล้วพญากับปอกเปียกหน่วยนี่มันกับหน่วยเหี่ยวๆเนี่ยเด้อืม โอ้ท่านตาเสียบแต่ว่าท่าน จุแบบนี้มันต้อง เกียร์ห้อยเอาพะยันพญาว่ามันจังสาใจว่าท่านเฮ้ยว่าท่าน อยากมาโดนเราตัวแนวนี้ท่าน ว้ายว่าท่านว่าแล้วพญาก็ยำความความความโอ้ย แล้วผู้เดียวเบิ่งก็อยากกินน้ำแล้วบาดนี่คักขนาดเสียงเมียงว่าท่าน เอาน้ำมากันนะผู้โลหิตว่าท่านโอ้โอ้ลืมตัวขน่อยเอาน้ำน้ำน้ำว่าท่านพอพญากินมะขามเข้าไปเบิดกำพู้นแล้วบาดนี่ซัดน้ำลงไปอีกบวยนึงอืม ฮ่า ที่สิแซ่บน้อขน่อยท่านของแซ่บอีหลีว่าเสียงเมียงว่าท่านอืมแต่ว่ามีหน่อยวะว่าท่านโดยขน่อยท่านเดี๋ยวมื้อหน้าที่เก็บมาให้ไหมแล้วก็ท่านเอ้า บุโรหิต เตรียมสิ่งของรางวัลมามอบให้เสียงเมียงเด้อบาดนี้ว่าท่านพญาโดยขน่อยท่านอืม พญานั่งอยู่โดนเติบบาด ปวดฮึบว่าท่านเอ้าคือเป็นจังซั่นละบาดนี่ นั่งกันลงมือปิดดักกันบาดพอพญาตีงขี้ยามใดตดยามนั้นบาดนี้ คือเป็นจังซี่ละบาดนี้เพิ่นว่าสิลุกก็ลุกบ่ได้ดิเอ้ยไม่เหยียบยอดว่าท่าน เพียงใดละบาดเป็นหยังล่ะขน่อยท่านเสียงเมียงว่ามันเป็นอื้อๆอะอะจังใดบุท่าน บ่คือเราละเสียงเมียงว่าท่านโอ้ยไปแล้วว่าท่านขี้สิแตกว่าท่าน พวกนางตะนมเสนาทหารว้าว่าท่าน มันออกแล้วบ่กันหน่อย พญาโพดบักขาม